นี่ครับทุกคนครับ อ่ามื้อนี้เฮามาฮอดบรรยากาศตลาดบ้านนาเด้อ อ่าเส้นทางที่ สิผ่านไป สะหวันนะเขตนะครับเนาะ สิไปเซโน เดี๋ยวเรามาแวะเบิ่งบรรยากาศอ่าอาหารพื้นบ้านแบบ ช่วงหน้าฝนนะครับเนาะ สงสัยฝนตกใหม่ๆได้นี่ นี่ครับมีไก่มีเป็ด มีเห็ดเพาะบ่ช่วงนี้เนาะ พากันลี้ฝนบ่นี่ ฝนตกว่าหั่นบ่นี่ อ๋อ โอ้ มักบัว อ๋อถึกจังหวะเลขออกอีกต่างหาก เลขหอย <laughs> เลขหอยก็มีเนาะ นี่ครับทุกคนเป็นอาหารแบบว่า พื้นบ้านแล้วเนาะ ของตลาดบ้านนาครับทุกคนนี่กระปู อ๋อกระปู อ๋อปูแดงปูแดง ปูแดงปูหิน มากบัวกระลายครับทุกคน
วายได้บ่าวซอยแน่นอนวายได้บ่าว ซอยแน่นอนวายได้บ่าว
มัดเท่าไหร่มัดเท่าเลย
มัดเช้านะบ่าวสามมัดห้าสิบ สามมัดห้าสิบเนี่ย ซอยนะบ่าว เอาห้าสิบบ่บ่าว
โอ้มันสิใส่รถได้บ่เนาะ
ได้นะบ่าวมันใช้ทางหลังนี่ได้บ่าว
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเด้อ
ซอยในเด้อบ่าวเด้อ
อ๋อหอยกันล่ะ อ๋อเลขหอยเลขออกเลขหอย อืมหอยปังได้เนาะ
มาแล้วมาฟัง หมักแตงหมักบัวได้ บัวบ่ หอยบ่
หอยเชอรี่
โดย สามถุงเช้าก็ได้
โอ้แถวเฮาบ่มีเห็ดเพาะเนาะแถวเฮาเนาะ โอ้หอยปัง
อึ่งเด้ออึ่งเด้อ
โลเท่าใดอึ่ง
แสนหก ไม่ขายถ้ารวมเป็นแสนห้าก็ได้ ถ้ารวมทั้งตัวผู้ตัวแม่ ถ้าเอาแต่ตัวแม่เนี่ยแสนหก
ไข่บ่เนี่ย
ใคร มาเลือกให้ก็ได้ ตัวผู้ก็แซ่บมันมัน
อึ่งเฮาฝังดินไว้เลยครับทุกคน กัดโฟมออกละพู
มันหนัก มันโดดกดมันถอยหนลงหนลง
อ๋อมันถอยหดลงหดลง
ค้างเอาไว้อันบนอยู่
อ่า คุณนะเจ้าน้อยก็ซอสแล้วบ่
อืม ให้มันคอยกดลง
เออควัดดีนะ
ต้องหวานมาซอยบนาชิบพันซอยแม่ชิบพันพอได้เออ
ควัดต้อง
เอาว่าช่องทุ่งชิมหาก็ขายจากมือเลยช่องทุ่งนี่ชิมหาน้ำตั้งหวานยังมือกับเผาก้า
ฮะ หวานบ่ยาย
จ้าหวานหวาน
หวานบ่ ฮะ
ซีมันหวานในมันหั่น
เออ
อ่ะกิช่อยแม่แน่ลูกละ
หมดต้อง
โอ้ยชิมห้าพันนี่ช่องทุ่งนี่ยังมือแล้ว
ส่งทงสิบห้าพัน
โดยโดย
อันนี้ก็แม่นบ่ของยายนะ
แม่นแม่นเลือกเอาลูก
อ๋อเอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิซอยเดี๋ยวเบิ่งก่อน มันหวานบ่เลยได
หวานหวาน
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาทุกอย่างไงใส่เลย เออเอียนตัวเดียวทุก ขายทุกสิบลูก
อืม ฮะ
จากเมื่อแล้วเผาไป ห้าพันสองถุง อันนี้ก็แม่นเขาเอาหมูในถุงนี่
อืม บ่
เอาตัวนี้บ่เอาเอาสี่ถุงบ่ หวานใส่ใส่กินหมดเนาะ
แม่นบ่หวานฮะ
เออในมันหวาน
บ่แม่น เออเอาเอาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวเฮาถ่ายอันนี้ก่อน
เออเออ
เบิ่งกันเจ้าใกล้ก่อนไว้เอาอยู่ดอก ทางพี่เป็นไก่ครับทางพี่ ทางพี่ไก่ครับไก่ อืม อืมเป็ดเป็นไง
ว่าบ่นี่
ชื่อแล้วบ่นะ
ยังยัง
ยังโอ้
ยังบ่ทันชื่อนี่ยังช่องตู้เอาเลย
อืมสองตัว
ว่าบ่ตัวนี้
เฮาบ่ได้เอาดอกมันใส่รถบ่ได้
ใส่กระสอบให้นี่
ย้านมันตายก่อนนะนะ
บ่ตายมันสิได้จะถือกระสอบ
บ่ อืมโลเท่าใด
โตนี่มะ
โตหนึ่งเท่าใด
สองแสน
สองแสนเนาะประมาณจักโลน่ะ
หลายหลายรู้แล้ว
สองสามโลนะเนาะ สองแสนอ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ้เป็ดก็มีไก่ก็มีครับ ทางพี่คือหมากบัว นะครับ ทุกคน อ่าฟังพุ่นครับฟังพุ่นก็เป็นเป็ดเป็นไก่คือกันขายกันสดๆเลยครับ อ่ารถจีนรถเวียดนามไกลไปไกลมาเขาเจ้าก็ซื้อไปต้มเนาะครับทุกคนเนาะ อ่าฝั่งนี้ก็คือ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้ครับ ตลาดบ้านนาเนาะ ที่เส้นทางที่ ผ่านอ่าเมืองเซโนมาสิไปเมืองเซโปนนะครับ ตลาดบ้านนาครับ เส้นทางติดทางดำเลยครับ นี่ครับ ซื้อเป็นคอกเลย อ่าคนเวียดเนาะ เขาเจ้าซื้อไปกินกัน คนจีนคนเวียด
มาซื้ออยู่ในตลาดอนนาแม่ตลาดตลาดดง
อ่าบ่ ฮะ
ตลาดปลาตลาดเรื่อย
อ๋อบ่
เจ้าเจ้า
อืม
มาก็ซื้อ
อืม
ทำมาแล้วก็เมื่อบ้านเมื่อมัน
อ๋อเฮาขายกันซุมื้อบ่แม่
เจ้าเจ้า
ขายตั้งแต่เช้าฮอดแลงบ่
เออหมดแล้วหมดแล้วก็เมื่อมันเออ
เออไผหมดก็เมื่อไผยังบ่หมดก็อยู่ไปเนาะ
เออห้าโมงแล้วก็เมื่อไปมัน
อืมครับผมครับผม นี่ครับบรรยากาศโอเคครับผมทุกคนขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไป สะหวันนะเขตครับผมขอบคุณครับ